เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ พรานสิงห์กึ่งเดินกึ่งวิ่งสาดแสงไฟฉายตามรอยหญ้าที่แหวกเป็นทางซึ่งนายเป๋ทำไว้ แก่พยายามมองหาร่างของหัวหน้ากลุ่มตัดไม้ให้พบหวังเพียงว่าเขาจะยังไม่กลายเป็นเหยื่อของนางสมิงร้ายที่แปลงกายมาล่อลวง ตอนหนึ่งพรานสิงห์หยุดยืนพิจารณาว่าต้องไปทางไหนต่อ เนื่องจากรอยของนายเป๋เกิดหายไปกลางคัน นั่นทำให้พรานชราต้องงัดเอาทุกอย่างของชีวิตป่าขึ้นมาใช้ ทั้งประสาทการมองเห็นฟังและดมกลิ่น พรานสิงห์ใช้ทุกอย่างสุดความสามารถเพื่อตามหานายเป๋ หนึ่งในชีวิตที่แกต้องรับผิดชอบคุ้มกัน เพื่อเดินทางไปยังเป้าหมายให้ปลอดภัยที่สุดหลังจากนิ่งเงียบเงี่ยหูฟังอยู่พักใหญ่ พรานสิงห์ก็รับรู้ได้ถึงเสียงวิ่งลุยป่า และเสียงหอบหายใจซึ่งดังไกลออกไปประมาณหนึ่งเซนแกรีบตรงไปยังทางทิศนั้นทันที ทางด้านในเป๋เขาวิ่งตามรอยเสือร้าย ที่ลากเอาหลานชายไปต่อหน้าต่อตาเมื่อครู่จนมาหยุดยืนอยู่ริมฝั่งน้ำกว้าง เขากู่ร้องเรียกชื่อนายกล้าสุดเสียงแต่ก็ไร้วี่แวว แสงจันทร์ที่นวลกระจ่างฟ้าทำให้เห็นพื้นที่โดยรอบลางๆแต่ไม่ถึงกับมืดมิดและตรงนั้นตรงโคนไทรใหญ่ เขาเห็นว่ามีร่างของใครคนหนึ่งกึ่งนั่งกึ่งนอนพาดรากไทร ที่แผ่ลงปกคลุมผืนดินริมฝั่ง และบางส่วนก็จุ่มลงในน้ำที่ไหลเอื่อย ไอ้กล้า นายเป๋ร้องอย่างดีใจ และพยายามวิ่งตรงเข้าไปหาแต่รากไม้เจ้ากรรมกลับรัดขาเขาไว้จนล้มหน้าคว่ำเขาพยายามยันกายลุกขึ้นนั่งและเกาะเอารากไม้ที่พันขาอยู่แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งใจ เมื่อรับรู้ได้ถึงความเย็นเยียบที่ผิดธรรมชาติจากรากไม้นั้น อีกทั้งยังแปลกใจว่า รากไม้พันไหนกันที่เป็นเส้นเล็กเรียวยาวและหยาบกร้านเช่นนี้ มันราวกับไม่ใช่ส่วนของต้นไม้อย่างที่เข้าใจ แต่กลับไปคล้ายกับส่วนของร่างกายมนุษย์มันเหมือนเส้นผม หัวหน้าคณะตัดไม้เวชกัน มองตามเส้นเล็กๆนับสิบนับร้อยที่พันรวมกันรัดขาเขาไว้ เลื่อนสายตาไล่ไปเรื่อยๆก็พบว่า เส้นสีดำขลับหยาบก้านนับร้อยนั้น มันทอดยาวขึ้นมาจากแม่น้ำ นั่นยิ่งสร้างความฉงนหนักเข้าไปใหญ่ อะไรกันวะเนี่ย นายเป๋สบถพร้อมกับพยายามแกะสิ่งที่คล้ายเส้นผมหยาบกร้านนั้นแต่น่าแปลกที่ยิ่งพยายามแกะมันกับยิ่งรัดพันแน่นแกะกระจุกหนึ่งออกได้ กระจุกใหม่ก็พุ่งเข้ามารัดอีกทั้งอย่างแน่นกว่าเดิมเสียด้วย ไอ้กล้ามึงปลอดภัยไหมถ้าไม่เป็นอะไรก็มาช่วยกูหน่อยไอ้ผมบ้านี่มันอะไรไม่รู้ไอ้กล้า นายเป๋ตะโกนเรียกหลานชาย ซึ่งนอนพังผ้าพาดรากไทรอยู่ไม่ไกลให้มาช่วยตน เนื่องจากเส้นผมมากมายนั้นกำลังคืบคลานเลื้อยลัดสูงขึ้นมาเรื่อยๆแต่แล้วก็ต้องตกใจหายวาบเมื่อมองไปยังรากไทรหนานั้นกลับไร้วี่แววของร่างในกา หลานชายของเขาอันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอย กำลังสับสนอยู่นั่นเองก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อจู่ๆผืนน้ำเบื้องหน้าห่างออกไปไม่ถึงสิบเมตรเกิดแตกซ่าขึ้น นายเปหันควับไปมองด้วยความตกใจ ภาพที่เห็นคือ คลื่นน้ำที่แผ่ออกเป็นวงกว้าง อันมีจุดศูนย์กลางคือฟองที่เดือดปุดๆคล้ายดังว่ามีตัวอะไรกำลังหายใจอยู่ใต้นั้น ครู่เดียวก็มีวัตถุกลมๆค่อยๆโผล่พ้นผืนน้ำขึ้นมาทีละน้อย และเมื่อโผล่มาได้สักระยะก็เห็นได้ถนัดชัดเจน ว่าเป็นศีรษะมนุษย์ผู้หญิง ใบหน้าขาวผ่องราวกับนางฟ้านางสวรรค์นั้น ส่งยิ้มหวานสายตาแพรวๆให้นายเป๋ ยิ่งหญิงนางนั้นโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำมากเท่าใด แสงจันทร์ก็เผยให้เห็นร่างอันอวบอัดสมส่วนมากขึ้นเท่านั้น ทำให้นายเป๋ต้องกลืนน้ำลายฝืดคอ ร่างหญิงงามนั้นโผล่ขึ้นมาเหยียบบนพื้นผิวน้ำ เหมือนดั่งยืนอยู่บนพื้นดินโดยไม่จม เส้นผมดำขับที่รัดขาของเขานั้น มาจากเรือนผมของนางไม่มีผิดแน่ รอยยิ้มละไมอ่อนหวานแต่สายตาเจ้าเล่ห์แสนกลนั้น กระชากใจให้นายเป๋ลุ่มหลงอยู่ในภวังค์กำหนัดทันทีทันใด เขาค่อยๆยันกายลุกขึ้นยืนงนเย็นยิ้มหวานเหม่อลอย เมื่อร่างอร่างช่างของสาวเปลือยนางนั้นกางแขนออกดังบอกว่าให้ก้าวเข้าไปโอบกอดสัมผัสเรือนร่างอวบอัดนั้นได้ตามใจชอบนางยินดี เส้นผมที่รัดตึงนั้นค่อยๆคลายออกพร้อมๆกับนายเป๋ก้าวเท้าลงไปในน้ำช้าๆความเย็นเยียบของแม่น้ำหาได้ทำให้ชายหัวหน้าคณะตัดไม้สะทกสะท้านไม่เขาก้าวลงไปอย่างไม่หยุดยั้ง สายตาแน่วแน่ไร้แววนั้น จ้องไปที่ร่างงามระหงไม่กระพริบบัดนี้น้ำเลยเข่าขึ้นมาแล้วแต่จะด้วยดวงยังไม่ถึงตาย หรือมารร้ายตัวใดมาขัดคอหอยเข็มขัดที่เขาปลดระหว่างเดินลงไปหานางกลางวารีนั้นหัวเกิดไปเกี่ยวเอากิ่งไม้ใต้น้ำมันรั้งเขาไว้กับที่เหมือนโซ่ใหญ่ที่ใช้ล่ามช้าง สาวงามร่างเปลือยเปล่าคิ้วผูกโบเล็กน้อยก่อนจะยิ้มละไมออกมา เมื่อเห็นว่านายเป๋พยายามเปลื้องตัวเอง ให้พ้นจากพันธนาการให้จงได้ มาสิเข้ามาหาข้ามาโอบกอดข้าแล้วข้าจะเป็นของเจ้า เรือนร่างนี้ข้ามอบให้เจ้าได้เชยชม เสียงหวานใสเย็นกังวานแวว ทำให้นายเป๋เงยหน้าหันไปมองทันที และเมื่อเห็นสีหน้าออดอ้อนของสาวนางนั้น ยิ่งทำให้เลือดในกายเดือดพล่าน เขาออกแรงกระชากเข็มขัดจนกิ่งไม้ที่เกาะเกี่ยวนั้นหักที่สุดนายเป๋ก็เป็นอิสระรีบพาตนเองเข้าสู่อ้อมอกของหญิงสาวงามนั้นทันที มึงจะไปไหน เสียงห้าวแหบพร่าดังขึ้นด้านหลังพรานสิงห์ที่ตามรอยมาจนพบนายเป๋ถามขึ้น เมื่อเห็นว่าบัดนี้หัวหน้าคณะตัดไม้ก้าวลงน้ำไปกว่าครึ่งเอวแล้ว อีกทั้งเบื้องหน้าของเขายังมีหญิงงามเปลือยเปล่า ยืนอ้าแขนรออยู่ไม่ไกล กลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้ พรานสิงห์ร้องบอกอีกครั้ง เมื่อเห็นว่านายเป๋หาได้มีทีท่าจะสนใจแก่ไม่ เขายังคงเดินลุยน้ำเข้าหาร่างสาวงาม ที่เลื่อนถอยห่างออกไปกลางแม่น้ำทีละน้อยพรานสิงห์เห็นท่าทีไม่ดี จึงตรงรี่เข้าไปคว้าเอาตัวนายเป๋ทัน ก่อนที่น้ำจะลึกถึงอกหญิงสาวกลางน้ำนั้นแสดงสีหน้าเกรี้ยวกราดออกมาทันที จากสาวงามบัดนี้เปลี่ยนเป็นปีศาจร้ายตัวเขียวคลุมด้วยตะไคร่น้ำและเมือกลื่น นางพุ่งเข้าหาคนทั้งสองทันทีพร้อมกับที่พรานสิงห์ฟันฉับตัดเส้นผมที่พันนายเป๋ ด้วยมีดพรานทีเดียวขาดสะบั้น เสียงกรีดร้องเล็กแหลมแสบแก้วหูปลุกนายเป๋ให้ตื่นจากภวังค์เมื่อพบว่าตนเองมายืนอยู่ในน้ำเย็นเยียบลึกเทียมอกทั้งที่ยังมีพรานสิงห์รั้งตัว ให้เดินเข้าฝั่งอย่างยากลำบากก็พรานให้ชงน แต่เมื่อแลเห็นร่างของปีศาจสาวที่กรีดร้องดิ้นพลาดพลาดจนน้ำกระเพื่อมเกิดเป็นละลอกคลื่นสาดเข้าฝั่งก็ใจหาย รีบตะเกียกตะกายพาตนเองเข้าฝั่งพร้อมกับพรานสิงห์สุดชีวิตทางด้านพรานสิงห์เมื่อเห็นว่า บัดนี้นายเป๋ได้สติก็ค่อยเบาใจ แกปล่อยมือจากการเกาะกลุ่มร่างกำยำนั้น แล้วแหวกแรงออกสายธาราที่พัดเชี่ยวขึ้นอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่แล้วก็ต้องรู้สึกเจ็บแปลบขึ้นที่สีข้างพร้อมกับที่รู้สึกว่าตนเองถูกอะไรบางอย่าง ที่ใหญ่และแข็งแรงฟาดเข้าอย่างจัง พราน นายเป๋ร้องออกมาสุดเสียงเมื่อเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ร่างของพรานสิงห์ที่ปลิวขึ้นเหนือผิวน้ำนิดหน่อยเพราะแรงฟาดจากท่อนมหึมาของพญากุมพีร่างของมันใหญ่โตจนเกินกว่าจะเป็นจระเข้ธรรมดา ขากรรไกรที่อ้ากว้างและเขี้ยวหางที่แหลมคมนั้น ข้าเหน่แล้วงับเพียงครั้งเดียวตัวเขาได้ขาดเป็นสองท่อนอย่างไม่ต้องสงสัย พรานสิงห์พยายามตะเกียกตะกาย พาตัวเองยันกายมั่นคงให้ได้ ส่วนพญากุมพีนั้นเมื่อแลเห็นว่าเหยื่อของตนหาได้สิ้นฤทธิ์จากการฟาดหางเพียงครั้งเดียว ก็ค่อยๆทิ้งกายหายลับลงใต้กระแสวารี นายเป๋มองเห็นระลอกน้ำที่แหวกลู่ตรงไปยังพรานสิงห์ก็ต้องร้องบอกลั่น พรานระวังมันตรงไปที่พรานแล้ว ด้วยสัญชาตญาณพรานสิงห์กำมีดพรานแน่น ลี่ตามองคลื่นน้ำที่แหวกเป็นทางตรงมาหา พอได้ระยะก็หันปลายมีดลงน้ำและออกแรงแทงลงไปทันทีเกิดเสียงกึกกักพร้อมกับความรู้สึกว่าวัตถุใต้น้ำที่ต้องอาคมมีดนั้นสะบัดอย่างแรง ร่างที่ยืนมั่นคงนั้นเสถลาตามแรงเหวี่ยง แล้วคลื่นน้ำก็แตกซ่าแหวกเป็นทางห่างออกไปอีกครั้งพรานสิงห์ไม่รอช้า รีบใช้แรงที่มีแกว่งขาลุยน้ำเข้าฝั่งให้เร็วที่สุด พรานมันตามมาแล้วพราน นายเป๋ร้องบอกเมื่อเห็นว่าจระเข้ใหญ่หันหัวกลับสะบัดท่อนหางแหวกว่ายตรงมายังพรานสิงห์อีกครั้งพรานสิงห์หันควับทันทีแต่ช้าไป เมื่อจระเข้ใหญ่มุดศีรษะมหึมานั้นลงใต้น้ำ และงัดร่างของแกลอยคว่ำขึ้นไปในอากาศเมื่อหมดแรงส่ง ร่างของพรานชราผู้เจนภัย ก็ร่วงหล่นลงมากระทบกับชายหาดซึ่งมีแต่หินก้อนโตๆดังอักแกบิดกายตัวงอเป็นกุ้งเพราะความเจ็บปวดและจุกเสียดนายเป๋รีบตรงเข้าไปหมายจะพยุงนายพรานผู้ช่วยชีวิตเขานั้นแต่ไปได้ครึ่งทางก็ต้องชะงักฝีเท้า เมื่อเห็นว่าจระเข้ตัวนั้น กำลังก้าวอาดอาดอ้าปากกว้างขึ้นมาจากน้ำตรงมาที่ร่างของพรานสิงห์เช่นกัน พรานลุกขึ้นเร็วพรานมันมาแล้ว แต่ไม่เป็นผล พรานสิงห์ยังคงนอนบิดตัวไปมาอยู่เช่นนั้น นอกจากจระเข้ใหญ่ที่กำลังย่างกรายเข้ามาหาแกแล้ว ผีพรายน้ำที่หมายล่อใจนายเป๋เมื่อครู่ก็ลอยระเรื่อเหนือผิวน้ำตรงเข้ามาหาพรานสิงห์เช่นกัน นายเป๋หน้าซีดตัวสั่น เมื่อเห็นว่าบัดนี้นายพรานผู้เจนไพรกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากเมื่อเจอข้าศึกบุกประชิดถึงสองด้าน และไม่ว่าอย่างไหน มันก็พร้อมจะลากเอาชีวิตของนายพรานผู้นั้นลงไปใต้กระแสน้ำด้วยกันทั้งคู่ พราน นายเป๋ร้องขึ้นสุดเสียง ทางด้านนางพรายหยุดกรึกหันมามองเขายิ้มกริ่มชั่วร้ายก่อนจะเบี่ยงเข็มเบนเป้าหมายมาหาชายหัวหน้าคณะตัดไม้อย่างรวดเร็ว ฝ่ายจระเข้ใหญ่เมื่อมาถึงตัวพรานสิงห์ ก็ตะแคงหัวหมายจะใช้ปากงับแล้วลากร่างของแกลงไปกินในน้ำแต่ก็ต้องสะดุ้งเมื่อปรากฏว่าพรานสิงห์ดีดตัวขึ้นพลิกกายกอดรัดปากใหญ่นั้นไว้แน่น จนไม่สามารถอ้าออกได้ จากนั้นปลายมีดพันอันแหลมคม ก็กระหน่ำแทงเข้าช่วงท้องอวบเป่งใต้ขากรรไกรนั้นไม่ยั้ง มันดิ้นสุดแรงด้วยความเจ็บปวดแต่ก็เพียงเดี๋ยวเดียว ที่สุดพญากุมพีก็ไร้เรี่ยวแรงนอนแน่นิ่งสิ้นใจอยู่ตรงนั้น ทางด้านนางพรายเมื่อแลเห็นว่าสัตว์ใหญ่ใต้อานัตของตนถูกกำจัดก็โกรธเกรี้ยว นางเปลี่ยนเป้าหมายอีกครั้ง หันหน้าพุ่งเข้าหาพรานสิงห์เพื่อฆ่าชีวิตทันที ด้วยความเจนจัดพรานสิงห์ไม่ยอมเสียท่าเป็นครั้งที่สอง แกถอดมีดออกจากซากจระเข้ใหญ่ แล้วเหวี่ยงใส่ไม้ฟันสวนท่านควันเช่นกัน นางพรายชะงักถอยกรูดก่อนจะพยายามพุ่งเข้าหาแต่ถูกพรานสิงห์ฟันสวนจนต้องล่าถอยอยู่ร่ำไป พลานสิงห์กึ่งรุกกึ่งถอย ค่อยๆขยับขาจนพาตนเองมาอยู่ในแนวเดียว กับนายเป๋ที่นั่งตัวสั่นอยู่ แกรีบถอยหลังครูดพลางชูมีดพลาน ปัดป่ายกวัดแกว่งกับนางพรายเข้ามาทำร้าย พอมาถึงนายเป๋ ก็ใช้ฝ่ามือตบฉาดเข้าที่ใบหน้าเพื่อเรียกสติ ลุกขึ้นกูไม่ได้มีเรี่ยวแรงพอจะได้กันไว้ตลอดนะเว้ย นายเป๋พอหน้าสะบัดจากการตบที่รุนแรงดุจหมีควายก็ได้สติ ใบหน้าที่ร้อนเผาจิตแปลบนั้นเตือนให้เขาถลึงตัวลุกพรวดขึ้นรอฟังคำสั่งพรานสิงห์ทันที พลพลพลาน มึงเรียกหาหอกอะไรนักหนาวะหนีสิว่ารออะไรอยู่ พรานสิงห์ร้องบอกพร้อมกับดันให้นายเป๋วิ่งขึ้นตลิ่งไปให้ไกลน้ำมากที่สุดนางพรายเมื่อเห็นว่าเล่นเอาเถิดเจ้าล่อเพียงใด ค่อยๆเลื่อนกลายลอยออกไปกลางน้ำแล้วจมดิ่งหายไป พรานสิงห์พิจารณาดูเห็นว่าปลอดภัย แล้วก็กระชากเสื้อนายเป๋กดคอลงกับพื้นพร้อมกับใช้ปลายมีดจี้เข้าไปที่คอหอยตะคอกเสียงกร้าว มึงฟังกูให้ดีนะคราวหน้าอย่าทะเลอะทะล่าออกมาแบบนี้อีกไม่อย่างนั้นกูจะปล่อยให้มึงตายอยู่กลางป่าไม่ตามออกมาช่วยให้เปลืองแรงเข้าใจไหม แต่แต่แต่ฉันเห็นไอ้กล้าถูกฆ่าไปต่อหน้าต่อตาเป็นพลานพลานแต่ต้องช่วยไหมล่ะนั่นมันหลานชายฉันนะ นายเป๋เถียงพลานสิงยิ่งเดือดดาลแกกระชากคอเสื้อนายเป๋ขึ้น แล้วขบเคี้ยวเคี้ยวฟันพูดอย่างมีน้ำโห หลานชายมึงน่ะยังอยู่ดีมันยังอยู่บนห้างมีแต่มึงนี่แหละที่เสือกปีนลงมาวิ่งไล่ตามภาพลวงตาที่ไอ้สมิงร้ายมันหลอกเอา เมื่อได้ยินเช่นนั้น นายเป๋ถึงกับนิ่งเงียบพูดอะไรไม่ออกมันสับสนไปหมดความคิดมันตีกันจนจับทางไม่ถูกนี่เขาเสียท่าให้นางสมิงร้ายแล้วหรือ แล้วถ้าพรานสิงห์ไม่มาช่วยจะเกิดอะไรขึ้น ยังไม่ทันที่จะได้กล่าวขอโทษหรือขอบคุณประการใด เสียงคำรามลั่นของเจ้าป่าก็ดังขึ้นเบื้องหน้าทั้งสอง พรานสิงห์และนายเป๋หันควับทันทีศีรษะขนาดกระด้งฝัดข้าวย่อมๆของไอ้ลาย แยกเขี้ยวขู่คำรามอยู่ห่างออกไปไม่ถึงเส้น ให้ตายสิวะ พรานสิงห์สบถลั่น เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณไตรโซ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับใครมีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ